พยายามพูดแบบนี้พ่อมองผมมาพ่อสุดยอดความรู้พอจะเคยยิ่งพี่ก่อนพ่อออกเด็กก็เด็กไม่ได้เกินยิ่งพูดแบบนี้พ่อคุยกับพ่อพ่อตามมาเลยนะพ่อโทรนี่ก่อนนี่ก่อนพ่อมาพ่อเลยนะพ่อพ่อจะสิ้นลมหายใจหายใจลงไปต้องยิ่งจะพูดแบบนี้พ่อสุดยอดติดใจพ่อ โอ้เกราะพราเทพโพธิ์ใช่ใช่นี่นะพ่อไอ้6ก็มา <laughs> <Okay. coughs> <Okay. coughs>